สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับเราทราบกันดีว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำให้บรรดามหาเศรษฐีในหลายๆประเทศโดยเฉพาะทางชาติเอเชียนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยที่ลดน้อยลงแต่ปรากฏว่ามหาเศรษฐีชาวสหรัฐนะครับกลับรวยเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาที่วิกฤตเศรษฐกิจโลกกำลังลุกลามแบบนี้ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากตลาดหุ้นของทางฝั่งสหรัฐที่เติบโตได้ดีในขณะที่หุ้นเอเชียนั้นค่อนข้างซบเซาโดยเฉพาะในประเทศจีนครับ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังย่ำแย่นะครับผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะประชาชนของกรีซสเปนต่างก็ตกงานไม่มีรายได้หรือบางคนอาจจะถึงกับไร้บ้านแต่มีรายงานฉบับหนึ่งครับที่เผยแพร่ว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้บรรดามหาเศรษฐีในสหรัฐนอกจากจะไม่จนลงแล้วนะครับกลับยังคงร่ำรวยขึ้นได้อีกด้วยขณะที่มหาเศรษฐีของจีนกลับมีความมั่งคั่งร่ำรวยที่ลดน้อยลงจากภาวะตลาดหุ้นที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก WealthX นะครับซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์สำรวจความมั่งคั่งกลุ่มคนร่ำรวยระบุว่าในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกผันผวนยูโรโซนเผชิญกับวิกฤตจีนมีความชะลอตัวของเศรษฐกิจแต่สถานการณ์ดังกล่าวครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนที่ร่ำรวยเข้าขั้นมหาเศรษฐีระดับพันล้านเหรียญที่ยังคงถือครองสินทรัพย์และสามารถสะสมความร่ำรวยได้มากขึ้นอีก WealthX นะครับให้ข้อมูลว่าจำนวนเศรษฐีพันล้านทั่วโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยับขึ้นร้อยละ เก้าจุดสี่ เป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่ มูลค่ารวมกันกว่า หกจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหก แสนล้านเหรียญแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นเพียงระดับเศรษฐีไม่ใช่มหาเศรษฐีนะครับกลุ่มนี้จะได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจโดยจำนวนของเศรษฐีที่มีเงินมากกว่า สามสิบ ล้านเหรียญคือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีจำนวนที่ลดลงประมาณร้อยละสองครับ สหรัฐอเมริกานะครับยังเป็นประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลกโดยมีมหาเศรษฐีระดับพันล้านเหรียญมากถึง สี่ร้อยแปดสิบ รายทรัพย์สินรวมกันประมาณ สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐมีเศรษฐีระดับพันล้านเหรียญนะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้า รายความร่ำรวยรวมกันก็เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละแปดโดยแคลิฟอร์เนียเป็นมลรัฐที่มีมหาเศรษฐีพันล้านอาศัยอยู่มากที่สุดตามมาด้วยนิวยอร์ก เท็กซัส ฟลอริดา อิลลินอยส์ซึ่งแน่นอนว่าตัวขับเคลื่อนสำคัญที่สร้างความร่ำรวยให้กับมหาเศรษฐีเหล่านี้ก็คือตลาดหุ้นที่สดใสขึ้นในปีนี้เมื่อดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้นกว่าร้อยละเจ็ดระหว่างเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้ทำให้มีมหาเศรษฐีหน้าใหม่ๆติดกลุ่มคนร่ำรวยเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ ราย กระนั้นครับจุดน่าสนใจกลับเป็นความร่ำรวยขึ้นของมหาเศรษฐีชาวเอเชีย โดยในบรรดาเศรษฐีของจีนนะครับมีคนที่ร่ำรวยเข้าขั้นมหาเศรษฐีเพียงแค่ร้อยละ หนึ่งจุดสาม ของประชากรเศรษฐีทั้งหมด แต่ครอบครองสินทรัพย์เอาไว้กว่าร้อยละ ยี่สิบสี่ ของสินทรัพย์ของประชากรระดับเศรษฐีที่มีทรัพย์สินรวมกันประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด ล้านล้านเหรียญ โดยเมืองที่มีมหาเศรษฐีพันล้านของจีนอยู่มากที่สุดนะครับก็คือกรุงปักกิ่งครับรองลงมาเป็นเซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น กวางโจว และหางโจว ตรงกันข้ามกับสหรัฐนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเศรษฐีพันล้านของจีนต้องประสบภาวะที่มูลค่าความร่ำรวยหายไปกว่า หนึ่งในสาม ลดลงมาเหลือเพียง สามจุดแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เคยมีรวมกันมากถึง ห้าจุดสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาแนวโน้มโดยรวมของภูมิภาคเอเชียที่เติบโตลดลง และตลาดหุ้นจีนที่มีภาวะตกต่ำโดยตลาดหุ้นจีนในรอบปีที่ผ่านมาถือว่าย่ำแย่นะครับ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ลดลงมาถึงร้อยละยี่สิบ ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนถึงกรกฎาคมปีนี้ และเป็นเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ความร่ำรวยของเศรษฐีพันล้านของจีนปรับลดน้อยลงมา นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีเรื่องของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาปรับลดลงด้วยครับ เพราะในช่วงที่ผ่านมาจีนพยายามที่จะกระจายความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะครับเข้ามายังใจกลางประเทศหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับจะมีเพียงแค่เมืองแถบชายฝั่งของจีนนะครับที่มีเศรษฐกิจเติบโต เพราะฉะนั้นครับเมื่อกระจายความเจริญเข้ามายังส่วนกลาง เมืองที่เคยเติบโตเนี่ยนะครับแล้วก็มีราคาอสังหาริมทรัพย์แพงๆราคาของอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นก็ปรับลดลงมาครับ